นามหลวงพ่อโตซำปอกงวัดพนัญเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีหลายคนเรียกขานแตกต่างกันออกไป บางเรียกหลวงพ่อโตตามพุทธลักษณะที่มีขนาดใหญ่โต บางเรียกหลวงพ่อซำปอกง ตามความเชื่อของคนบางกลุ่ม ที่มองว่าพระพุทธรูปองค์ดังกล่าว มีเรื่องราวสัมพันธ์กับเจิ้งเหอ ขันทีผู้เป็นแม่ทัพเดินเรือที่เกรียงไกรแห่งแผ่นดินมังกร เมื่อหลายศตวรรษ หรือไม่ก็เรียกรวมทั้งสองชื่อเข้าไว้ด้วยกันเป็นหลวงพ่อโตซำปอกง สิ่งที่น่าสนใจคือทำไมตำนานเรื่องราวชีวิตของชาวต่างชาติคนหนึ่ง ถึงมีความสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธศาสนา และผนวกกลายเป็นสิ่งเดียวกัน จนมีผู้คนให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก เจิ้งเหอเป็นบุคคลผู้ได้รับการกล่าวขานเป็นตำนานชีวิตที่พลิกผันมากที่สุดอีกคนหนึ่ง จากเด็กชายในครอบครัวมุสลิมที่ต้องเปลี่ยนชีวิตมาเป็นขันทีในราชสำนักจีน คอยติดตามรับใช้และร่วมเดินทางไปกับกองทัพแห่งราชวงศ์หมิงนานกว่า2 ทศวรรษ กระทั่งได้รับมอบหมายให้เป็นแม่ทัพบัญชาการกองเรือรบนับร้อยลำ ออกเดินทางท่องสมุทรถึง 7 ครั้ง ไปยังภูมิภาคต่างๆ เกือบค่อนโลก และใช้ชีวิตอยู่บนมหาสมุทรและดินแดนต่างถิ่น เป็นระยะเวลาถึง 22 ปี ถือเป็นประวัติศาสตร์การเดินเรือครั้งยิ่งใหญ่ให้กับทั้งชาวจีนและชาวโลก เจิ้งเหอ มีพื้นเพครอบครัวเป็นชาวมุสลิม เกิดที่ตำบลคุนหยาง มณฑลยุนนาน ทางตอนใต้ของประเทศจีน ในปีที่ 4 แห่งราชวงศ์หมิง สมัยจักรพรรดิหงหวู่ พ.ศ. 1914 เดิมชื่อหมาเหรือ มีชื่อรองว่าซำเปา เมื่ออายุได้ 10 ปี ต้องตกเป็นเชลยศึก เพราะกองทัพแห่งราชวงศ์หมิงนำกองทัพมากวาดล้างกองทัพของมองโกที่ยังปกครองมณฑลยุนนาน กระทั่งปีพ.ศ. 1926 มาเหอได้ถูกตอนเป็นขันที และเข้ารับใช้ในราชสำนักของเจ้าชายจูตี้ พระราชโอรสองค์ที่ 4 ของจักรพรรดิหงหวู่ ผู้ครองเมืองเป่ยผิง ทางตอนเหนือจีน
มีเรื่องกล่าวกันว่า แม้หม่าเหอจะถูกตอนเป็นขันที แต่กลับมีร่างที่กำยำ มีแก้มและหน้าผากสูง แต่มีจมูกค่อนข้างเล็ก มีดวงตาที่เปล่งประกาย มีฟันที่ขาวสะอาด มีเสียงที่ดังกังวานดุจระฆังใบใหญ่ มีความรอบรู้ในเรื่องงานการศึกสงคราม เพราะอยู่ใกล้ชายแดนที่เมืองเป่ยผิง นอกจากนี้ยังได้ศึกษางานเขียนของขงจื๊อ เมิ่งซื่อ ตำราพิชัยสงคราม ตลอดจนการบัญชาการรบ เมื่อหม่าเหอมีอายุ 19 ปี ได้ร่วมออกรบกับเจ้าชายจูดี้ เพื่อหยุดยั้งกองทัพมองโกที่กำลังเคลื่อนพลลงมาทางตอนใต้ และได้รับชัยชนะอย่างงดงาม กระทั่งปี พ.ศ. 1941 จักรพรรดิหงหวู่เสด็จสวรรคต จูหยุนเหวิน พระราชนัดดา ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิองค์ที่สองแห่งราชวงศ์หมิง ในรัชสมัยจักรพรรดิเจี้ยนเหวิน หลังจากนั้น 4 ปี หม่าเหอในวัย 31 ปี ได้รับการแต่งตั้งเป็นหนึ่งในผู้บัญชาการรบของกองทัพเอี้ยนหวาง จวบจนปี พ.ศ.
1946 หม่าเหอได้รับพระราชบรมโองการจากจักรพรรดิหย่งเล่อให้ควบคุมการสร้างกองเรือมหาสมบัติ หรือเป๋าฉวน ต่อมาหม่าเหอจึงเปลี่ยนเข้ามาเป็นพุทธมามกะ โดยรับศีลจากพระเต้าเอี้ยน ภิกษุผู้ลือนามในสมัยนั้น และคล้อยหลังเพียงปีเดียว หม่าเหอได้รับพระราชทานแซ่เจิ้ง และเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นหัวหน้าขันที กล่าวกันว่าในช่วงเวลาเกือบ3ทศวรรษ คือระหว่างปีที่ 3 แห่งรัชสมัยจักรพรรดิหย่งเล่อ พ.ศ. 1948 ถึงปีที่ 8 แห่งรัชสมัยจักรพรรดิชวนเต๋อ พ.ศ. 1976 เจิ้งเหอได้ออกเดินเรือมากถึง 7 ครั้ง ไปเยือนประเทศต่างๆ ในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชมพูทวีป อาหรับ คาบสมุทรอาระเบีย และแอฟริกา มีหลักฐานบางกระแสระบุว่า เจิ้งเหอได้ถึงแก่อสัญกรรมอย่างสงบ ในปีพ.ศ. 1978 ด้วยวัย 64 ปี ที่นครนานกิม หลังกลับจากเดินเรือครั้งสุดท้ายได้เพียง 2 ปี แต่บางกระแสเชื่อว่า เจิ้งเหอล้มป่วย และถึงแก่อสัญกรรม ในปีพ.ศ. 1976 บนกองเรือมหาสมบัติ ระหว่างเดินทางกลับจากนครนานกิง ที่นอกชายฝั่งเมืองท่าเซมารัง เกาะชวา ประเทศอินโดนีเซีย
แม้ความตายของเจิ้งเหอยังคงเป็นปริศนา หากทว่าก็พบสุสานของเขาตั้งอยู่ที่เชิงเขาหนิวโซซาน อำเภอเจียงหนิง ห่างจากตัวนครนานกิงไปทางตอนใต้ราว 15 กิโลเมตร แต่เมื่อหลายสิบปีก่อน ได้มีการขุดค้นหลุมศพแห่งนี้พบว่าภายในกลับว่างเปล่า อย่างไรก็ตามเหล่าลูกเหลินของเจิ้งเหอยังคงปักใจเชื่อว่า เจิ้งเหอเสียชีวิตระหว่างการเดินทางที่เมืองคาลิคัตในอินเดีย รวมอายุ 62 ปี ร่างของเจิ้งเหอได้ถูกปล่อยลงสู่ท้องมหาสมุทรตามวิถีของชาวเรือ และนำปอยผมและเสื้อผ้ากลับมา บางว่าร่างของเจิ้งเหอได้รับการกลบฝังไว้ที่เมืองคาลิคัต บันทึกประวัติศาสตร์บางชิ้นกลับระบุว่าเจิ้งเหอได้กลับมาพร้อมขบวนเรือ และเสียชีวิตที่หนันจิงในอีก2 ปีต่อมา นอกจากนี้เรื่องการเดินทางของเจิ้งเหอยังได้ทิ้งปริศนาที่ยังไม่อาจคลี่คลายเอาไว้มากมาย เช่นว่าเจิ้งเหอได้เดินทางถึงทวีปออสเตรเลียหรือไม่ ได้เป็นผู้ค้นพบทวีปอเมริกาก่อนโคลัมบัส หรือเคยเดินทางรอบโลกมาแล้ว รวมทั้งเพราะเหตุใดข้อมูลการเดินทางของเจิ้งเหอจึงสูญหายไปจนหมดสิ้น และเหตุใดขบวนเรือขนาดมโหฬารและการค้าทางทะเลที่รุ่งเรืองขนาดนี้ จึงจบสิ้นลงพร้อมกับการตายของเจิ้งเหอ ไม่ว่าคำตอบจะเป็นเช่นไร ความจริงก็คือนับแต่นั้นมา ประเทศจีนได้ดำเนินนโยบายปิดกั้นทางทะเล ตัดขาดจากโลกภายนอกมาเป็นเวลากว่า 400 ปีนำมาซึ่งการถดถอยของวิทยาการความรู้ และความยิ่งใหญ่เหนือน่านน้ำที่เคยมี การเดินทางสมุทรยาตราของเจิ้งเหอถือเป็นเส้นแบ่ง ระหว่างยุคสมัยแห่งความรุ่งเรืองและความเสื่อมในประวัติศาสตร์อารยธรรมของชนชาติจีน การเดินทางของเจิ้งเหอถือเป็นภารกิจระดับชาติ ดังนั้นการที่ราชสำนักหมิงส่งเจิ้งเหอ พร้อมกับขบวนเรือออกเดินทางไปในมหาสมุทรย่อมมีนัยสำคัญต่อชาติ ถึงแม้ว่าสาเหตุที่แท้จริงอันเป็นที่มาของตำนานการเดินทางอันยาวนานของเจิ้งเหอ ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แต่ได้มีผู้เสนอแนวคิดหลักเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายของการเดินทางที่น่าสนใจหลายประการ กล่าวคือ การเดินทางดังกล่าวถือเป็นการคลี่คลายปัญหาในการสืบราชบัลลังก์ การค้นหาร่องรอยของอดีตจักรพรรดิหมิงหุยตี้ ก็เพื่อสร้างความมั่นใจและมั่นคงแก่ราชบัลลังก์ของจักรพรรดิหย่งเล่อ นอกจากนี้ยังเป็นประโยชน์ทางด้านการเมือง เนื่องจากการเดินทางของเจิ้งเหอมีภารกิจในการผลักดัน ให้เกิดความสงบมั่นคงในดินแดนรอบข้างทางตอนใต้ ทั้งนี้ก็เพื่อผ่อนคลายแรงกดดันจากภัยคุกคามทางภาคเหนือของพวกมองโก แก่ราชสำนักจีน นอกจากนี้ยังเป็นการประกาศความยิ่งใหญ่ของจีนไปยังเขตแคว้นต่างๆ สร้างกระแสภาพลักษณ์แห่งความเป็นมหาอำนาจที่เข้มแข็งให้กับจีน บุกเบิกกิจการค้าทางทะเลที่ให้ผลกำไรอย่างงดงาม โดยสินค้าที่นำไปค้าขายแลกเปลี่ยนได้แก่ แพรไหม ผ้าปักอันงดงาม เครื่องเคลือบ ใบชา เครื่องทองสำริด และน้ำมันพืชสมุนไพรต่างๆ ในแง่มุมดังกล่าว การเดินทางท่องสมุทรของแม่ทัพเจิ้งเหอ จึงมีบทบาททั้งในแง่ทางการเมือง การทูตและการค้า เป็นหัวใจหลักสำคัญ จนเป็นที่กล่าวขวัญกันว่า เจิ้งเหอเป็นแม่ทัพใหญ่ผู้ทรงพรสวรรค์ เจิ้งเหอพร้อมด้วยเรือกว่า 200 ลำ ลูกเรือไม่ต่ำกว่า 27,000 คน ได้ยาตรารอบโลกถึง 7 ครั้ง ระหว่างปีพ.ศ. 1948 ถึง 1978 ซึ่งอาจแบ่งช่วงการเดินทางของเจิ้งเหอเป็น 2 ส่วน โดยให้การเดินทาง 3 ครั้งแรกของเจิ้งเหอเป็นระยะแรก และ 4 ครั้งหลังเป็นระยะหลัง ระยะแรกคือการเดินทางครั้งแรก พ.ศ. 1948 ถึง 1950 ครั้งที่ 2 พ.ศ. 1950 ถึง 1952 และครั้งที่ 3 พ.ศ. 1952 ถึง 1954 ขอบเขตการเดินทางของเจิ้งเหอในระยะนี้อยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียใต้ มีจุดหมายเพื่อสร้างไมตรีอันดี และคลี่คลายปมปัญหาความขัดแย้งของดินแดนแถบนี้ เนื่องจากในเวลานั้น บรรยากาศความขัดแย้งในบริเวณดังกล่าวทวีความร้อนแรงขึ้น คือเมืองเสียนหลอ หรือกรุงศรีอยุธยาตอนต้น มะละกา ลังกา และในการมาเยือนครั้งที่สองของเจิ้งเหอ ยังมีส่วนในการปรับเปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองภายในของกรุงศรีอยุธยาครั้งสำคัญอีกด้วย เส้นทางการเดินเรือของเจิ้งเหอ ครั้งที่ 1 ถึง 3 ได้แก่ เมืองหนันจิง เมืองจำปา หรือเวียดนาม สยาม มะละกา บอร์เนียว ชวา เกาะสุมาตรา ศรีลังกา สู่ปลายทางที่เมืองโคชิน ทีลอน และคาลิคัต คือเมืองท่าฝั่งตะวันตกของอินเดีย
ระยะหลังคือการเดินทางครั้งที่ 4 พ.ศ. 1955 ถึง 1956 ครั้งที่ 5 พ.ศ. 1959 ถึง 1962 ครั้งที่ 6 พ.ศ. 1964 ถึง 1968 และครั้งที่ 7 พ.ศ. 1973 ถึง 1976 มีการขยายขอบเขตการเดินทางออกไปถึงอ่าวเปอร์เซีย ทะเลแดง และชายฝั่งทะเลตะวันออกของทวีปแอฟริกา โดยมีเป้าหมายสำคัญนอกจากสร้างไมตรีทางการทูตก็คือการแลกเปลี่ยนสินค้า การเดินทางครั้งที่ 4 นับเป็นการเดินทางครั้งสำคัญของเจิ้งเหอ เพราะนอกจากจะบุกเบิกเส้นทางการค้าใหม่ ขยายขอบเขตการเดินทางสู่คาบสมุทรอาระเบีย และเมืองท่าชายฝั่งทะเลตะวันออกของทวีปแอฟริกาเป็นผลสำเร็จ เจิ้งเหอยังนำคณะทูตจากดินแดนอันไกลโพ้นจากหลายประเทศติดตามกลับมา เพื่อเยี่ยมเยือนจีนเป็นครั้งแรก ปี พ.ศ. 1968 จักรพรรดิหมิงเฉิงจู่สิ้นพระชนม์ จักรพรรดิองค์หมิงเหยินจงขึ้นครองราชย์ ราชสำนักมีความเห็นแตกแยกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายขันทีให้การสนับสนุนการเดินทางของเจิ้งเหอ ขณะที่ฝ่ายขุนนางนำโดยเซี่ยหยวนจี เห็นว่าการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าจากต่างประเทศเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยและไร้ประโยชน์ ปรากฏว่าจักรพรรดิองค์ใหม่ให้การสนับสนุนฝ่ายเซี่ยหยวนจี้ จึงสั่งระงับการเดินทางของขบวนเรือ รวมถึงการเตรียมการทั้งหมด ขณะที่เจิ้งเหอได้รับมอบหมายให้ดูแลรักษาเมืองหนันจิง แต่หมิงเหยียนจงครองราชย์ได้ไม่ถึงปีก็ทรงพระประชวรและสิ้นพระชนม์ องค์ชายจูจานจีได้สืบราชบัลลังก์ต่อมาเป็นหมิงเซวียน ปลายรัชสมัยหมิงเฉิงจู่ทรงย้ายเมืองหลวงไปยังปักกิ่ง แต่หลังจากนั้นไม่นาน พระราชวังต้องห้ามก็เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ กล่าวกันว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มีส่วนทำให้การเดินทางครั้งที่ 6 ของเจิ้งเหอต้องล้มเลิกกลางคัน ทั้งยังส่งผลให้เกิดข้อถกเถียงภายในราชสำนักต่อการนำกองเรือสู่ท้องทะเลอีกครั้งหนึ่ง เพราะมีการสันนิษฐานว่า ข้อมูลการเดินเรือและบันทึกการเดินทางส่วนใหญ่ของเจิ้งเหอได้ถูกทำลายลงในช่วงเวลาดังกล่าว เพื่อไม่ให้มีการรื้อฟื้นการเดินทางขึ้นอีกได้ เป็นเหตุให้หลักฐานและข้อมูลที่ได้จากการเดินทางทั้งหมดสูญหายไป
บางกระแสก็ว่า หลักฐานการเดินทางของเจิ้งเหอได้ถูกปกปิดไว้โดยเซียหยวนจี้ และถูกทำลายระหว่างการชำระประวัติศาสตร์ราชวงศ์หมิง ในรัชสมัยจักรพรรดิเฉียนหลงแห่งราชวงศ์ชิง ซึ่งในกระบวนการดังกล่าว เอกสารที่ไม่สำคัญจะถูกทำลายทิ้งภายหลัง เนื่องจากบรรณาการจากประเทศต่างๆ ลดน้อยลงไปมาก ประกอบกับเซี่ยหยวนจี้ฝ่ายค้านคนสำคัญล้มป่วยเสียชีวิตลง หมิงเซวียนจงจึงทรงอนุญาตให้เจิ้งเหอและหวังจิ่งหงออกนำขบวนเรือเดินทางไกลอีกครั้งในปี พ.ศ.
1973 ซึ่งเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของเจิ้งเหอและกองเรืออันยิ่งใหญ่ ก่อนการเดินทางครั้งสุดท้ายนี้ ขบวนเรือของเจิ้งเหอได้แวะพักที่เมืองฝูเจี้ยน ทำพิธีจัดตั้งป้ายศิลาจารึกเพื่อบูชาเจ้าแม่เทียนเฟย คือเจ้าแม่ทับทิม อันเป็นที่เคารพบูชาของชาวเรือทั้งหลาย โดยป้ายศิลาจารึกดังกล่าว ได้จารึกเรื่องราวการเดินทางก่อนหน้านั้นเอาไว้ และได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของหลักฐานชิ้นสำคัญในการเดินทางของเจิ้งเหอที่หลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบัน ส่วนเส้นทางการเดินเรือของเจิ้งเหอ ครั้งที่ 4 ถึง 7 ได้แก่เมืองหนันจิง ฟูเจี้ยน เมืองจำปา สยาม มะละกา บอร์เนียว ชวา เกาะสุมาตรา หมู่เกาะมันดีฟ เข้าสู่คาบสมุทรอาระเบีย สู่เมืองท่าฮอร์มุส เอเดน หรือเยเมน เข้าสู่ทะเลแดง เมดินา เมกกะ เลียบเมืองชายฝั่งตะวันออกของทวีปแอฟริกาได้แก่ มากาดิซู บราวา มาลินดี หรือเคนยา ลามู หมู่เกาะมาดากัสการ์ ตามบันทึกของหมิงสือลู่ ระบุว่ากองเรือมหาสมบัติของเจิ้งเหอ เดินทางมาถึงกรุงศรีอยุธยาในการออกเรือเดินสมุทรครั้งที่ 2 ในช่วงปี พ.ศ. 1950 ถึง 1952 ซึ่งมีการวิเคราะห์กันในหมู่นักประวัติศาสตร์ในเวลาต่อมาว่า การเดินเรือของกองเรือเจิ้งเหอครั้งนั้น น่าจะมีส่วนกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของราชอาณาจักรสยามไม่มากก็น้อย เนื่องจากเป็นปีที่พระนครอินทร์แห่งรัฐสุพรรณภูมิ ผู้ซึ่งมีความคุ้นเคยกับราชสำนักจีน และเป็นผู้เคยเสด็จไปเป็นทูตถวายเครื่องราชบรรณาการยังราชสำนักจีนด้วยพระองค์เองถึง 3 ครั้ง พร้อมกับได้นำช่างจีนมาทำเครื่องปั้นดินเผาและเครื่องเคลือบที่เตาแม่น้ำน้อยเมืองสิงห์บุรี และเตาทุเรียงเมืองสุโขทัย ได้ขึ้นเสวยราชสมบัติกรุงศรีอยุธยา โดยขุนนางทั้งหลายต่างเป็นใจ ถอดสมเด็จพระรามราธิราชแห่งรัฐอู่ทองไปไว้ที่เมืองปทาคูจาม และเชิญพระนครอินทร์ขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระอินทราราชาธิราชที่ 1 นอกจากนั้นหมิงสือลู่ยังบันทึกอีกว่า กองเรือของเจิ้งเหอได้เดินเรือเข้ามากรุงศรีอยุธยาอีกประมาณ 2 ครั้ง คือในครั้งที่ 3 และ 7 ภารกิจสำคัญประการหนึ่งที่นอกเหนือจากการค้าขายแล้ว เจิ้งเหอได้รับพระบรมราชโองการจากจักรพรรดิจีน ให้เข้ามาห้ามกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยามิให้ไปคุกคามต่อรัฐมะละกา ตามคำร้องขอของสุลต่านแห่งมะละกา ดังนั้นจีนจึงต้องทำหน้าที่เสมือนหนึ่งเป็นทูต เพื่อมาสร้างความสันติสุขให้เกิดแก่บรรดารัฐบรรณาการทั้งหลาย จากเรื่องเล่าในเชิงวิเคราะห์ของนักประวัติศาสตร์ดังกล่าว ทำให้เห็นว่าชีวิตของเจิ้งเหอมีความสัมพันธ์กับกรุงศรีอยุธยาเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะกับวัดพนัญเชิง ที่มีหลวงพ่อโต พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ประดิษฐานเป็นองค์ประธานนั้น มีประวัติศาสตร์และตำนานเล่าถึงเจิ้งเหออยู่หลายเรื่องราว ซึ่งจะกล่าวเป็นลำดับต่อไป
วัดพนัญเชิง เป็นวัดที่มีมาแต่โบราณ ก่อนการสร้างกรุงศรีอยุธยา ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้าง ตามหนังสือพงศาวดารเหนือ กล่าวว่า พระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้าง และพระราชทานนามว่า วัดเจ้าพระนางเชิง ขณะที่พงศาวดารหลวงประเสริฐกล่าวว่า แรกสถาปนาพระพุทธรูปพระแนงเชิง พ.ศ. 1867 ก่อนพระเจ้าอู่ทองสร้างกรุงศรีอยุธยา 26 ปี เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ หน้าตักกว้าง 14 เมตรเศษ สูง 19 เมตร เป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ปางสมาธิ ศิลปะอู่ทอง แล้วเรียกชื่อวัดแห่งนี้ว่า วัดพระพะแนงเชิงบ้าง หรือไม่ก็วัดพระเจ้าพะแนงเชิง ก่อนเปลี่ยนเป็นวัดพนัญเชิงในสมัยหลัง
ส่วนจดหมายเหตุของแคมเฟอร์ เขียนครั้งกรุงศรีอยุธยาว่า พระพุทธรูปองค์นี้เป็นของมอญ ขณะที่ในหนังสือภูมิสถานอยุธยาบอกว่าเป็นของพระเจ้าสามโปเตียน สันนิษฐานว่าน่าจะเพี้ยนมาจากภาษาจีนว่า ซำปอกง แปลว่ารัตนตรัย เพราะจากหลักฐานในประวัติศาสตร์ ยังค้นไม่พบว่ากษัตริย์อโยธยาองค์ใดที่มีพระนามว่าสามโปเตียน ดังนั้น พระพุทธรูปองค์นี้ชาวจีนนับถือมาก เรียกกันว่าซำปอกง คนไทยเรียกทั่วไปว่า หลวงพ่อโต หรือหลวงพ่อพนัญเชิง จวบจนสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงบูรณะวัดพนัญเชิงครั้งหนึ่ง และต่อมาพระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา คงจะซ่อมแซมกันต่อมาอีกหลายพระองค์ ส่วนสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระปฐมบรมราชจักรีวงศ์ได้ทรงปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปและวัดนี้เช่นกัน และยังได้รับการบูรณะต่อมาหลายพระองค์ โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้บูรณะพระพุทธรูปใหม่ทั้งองค์ เมื่อปลาย พ.ศ. 2397 แล้วถวายพระนามพระพุทธรูปว่า พระไตรรัตนายก กระทั่งสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ราวปี พ.ศ. 2444 เกิดเพลิงไหม้พระห่มพระเจ้าพนัญเชิง จึงซ่อมแซมองค์พระพุทธรูปอีกครั้ง ส่วนความศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อโต ซึ่งเป็นเรื่องเล่าขานมาตั้งแต่สมัยก่อน มีอยู่หลายสำนวน เช่น ช่วงใกล้เสียกรุงศรีอยุธยาให้กับข้าศึกชาวพม่า หลวงพ่อโตมีน้ำพระเนตรไหลออกมาสองข้าง เสมือนเป็นการบอกกล่าวล่วงหน้าถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น อีกทั้งยังแสดงในพระราชพงศาวดาร กล่าวว่าเมื่อกรุงศรีอยุธยาจะเสียแก่พม่าครั้งที่สองนั้น พระพุทธรูปองค์นี้มีน้ำพระเนตรไหลออกมาทั้งสองข้าง เสมือนเป็นการบอกกล่าวล่วงหน้าถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น อีกทั้งยังแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์รอดพ้นจากการเผาทำลายข้าศึกด้วย ในเวลาต่อมาช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองบริเวณวัดพนัญเชิง ถูกเครื่องบินทิ้งระเบิด ใกล้กับวิหารหลวงพ่อโต นับได้จำนวน 20 ลูก แต่กลับไม่มีลูกใดระเบิดขึ้นเลย รวมทั้งเหตุการณ์เมื่อครั้งเกิดโรคระบาด เช่น อหิวาตกโรค ไข้ทรพิษ หรือยามที่มีคนในครอบครัวเกิดเจ็บไข้ได้ป่วย ชาวบ้านมักพากันไปขอพระพุทธมนต์ ขี้ธูปหรือดอกไม้ บูชาหน้าองค์หลวงพ่อโตไปดื่มกิน หรือไม่ก็อาบ ด้วยบารมีของหลวงพ่อโต ได้บันดาลให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ และอุบัติภัยทุกข์ร้อนต่างๆ อภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโต จึงเป็นที่เคารพสักการะของสาธุชนทั่วหน้า ทั้งองค์พระมหากษัตริย์ และไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินมาตั้งแต่สมัยอยุธยา โดยเฉพาะปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เช่นชาวจีน จะเดินทางเข้ามานมัสการและชมความงามอย่างเนืองแน่น โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลตรุษจีน ชาวจีนยังนิยมเดินทางมากราบไหว้อยู่เสมอ มีการสันนิษฐานกันว่าซำปอกง น่าจะเป็นชื่อรองที่บิดามารดาได้ตั้งไว้ให้แก่หม่าเหอ ในชื่อซานเป้า หมายถึงบุตรคนที่สามผู้มีค่าดุจรัตนะ หรือดวงแก้วแห่งบุพการี หรือเป็นฉายาของเจิ้งเหอ เมื่อได้หันมานับถือศาสนาพุทธแล้ว เพราะซานเป๋ายังหมายถึงไตรรัตน์หรือดวงแก้วทั้งสามซึ่งเปรียบดั่งพระรัตนตรัยนั่นเอง ดังนั้นเจิ้งเหอจึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เจิ้งซานเป่า ส่วนองค์หลวงพ่อโตแห่งวัดพนัญเชิง ตามพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยา 26 ปี พ.ศ. 1867 จึงเป็นไปได้ว่าเมื่อเจิ้งเหอ หรือซำปอกง ได้เดินทางมาเยือนกรุงศรีอยุธยา กองเรือของเจิ้งเหอส่วนหนึ่ง ยังคงจะมาจอดเรือเทียบท่าที่ใกล้กับวัดพนัญเชิง ซึ่งเป็นชุมทางค้าขายนานาชาติที่สำคัญแห่งหนึ่งของภูมิภาคในสมัยนั้น แล้วเจิ้งเหอก็ได้ขึ้นมาสักการะหลวงพ่อองค์นี้ทำให้ชาวจีนที่เลื่อมใสศรัทธาในตำนานวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของเจิ้งเหอ และมีจำนวนไม่น้อยที่เชื่อเป็นว่าตนเองเป็นลูกหลานของซำปอกง เพราะมีบรรพบุรุษซึ่งติดตามกองเรือของเจิ้งเหอได้มาขอพำนักอาศัยอยู่ในอยุธยา จึงเรียกหลวงพ่อโตองค์นี้ตามชื่อของท่านว่าหลวงพ่อซำปอกง เพื่อเป็นตัวแทนของเจิ้งเหอก็เป็นได้ อีกทั้งคำว่าชัมปอยังสื่อความหมายที่สอดคล้องตามหลักพระรัตนตรัยทางพระพุทธศาสนาดังที่กล่าวมา
จึงเห็นได้ว่ามีความเชื่อมโยงความหมายซำปอกง ชื่อขันทีชาวจีนผู้เป็นแม่ทัพเดินเรือ นักการค้า นักผจญภัย และนักการทูต ว่าเป็นทั้งวิญญาณของบรรพบุรุษของลูกหลานชาวจีนพ้นทะเล และยังเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กับเรื่องพระรัตนตรัยทางพุทธศาสนาทำให้ชาวไทยและชาวจีนสามารถกราบไหว้ในสิ่งเดียวกันได้อย่างสนิทใจ จวบจนในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงโปรดเกล้าพระราชทานนามหลวงพ่อโตซำปอกกงที่วัดพนัญเชิง และวัดกัลยาณมิตร ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้จำลองไว้เป็นพระประธานในพระวิหาร ประดิษฐานอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นเดียวกับที่อยุธยา เพื่อให้ชาวไทยและชาวจีนได้สักการะ แล้วตั้งชื่อใหม่ว่า พระพุทธไตรรัตนายก ซึ่งมีความหมายสอดคล้องกับชื่อเดิมในภาษาจีน ซึ่งเป็นฉายาของเจิ้งเหอนั่นเอง นอกจากนี้ที่จังหวัดฉะเชิงเทรายังมีพระพุทธรูป พระพุทธไตรรัตนายก หรือหลวงพ่อซำปอกกงที่วัดอุภัยภาติการาม สร้างขึ้นปีพ.ศ. 2449 โดยหลงจูอี้ผู้พ่อ และหลงจูแดง ผู้ลูก แห่งเมืองแปดริ้ว ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสต่อหลวงพ่อโตที่วัดพนัญเชิงมาก จึงช่วยกันสละทุนทรัพย์สร้างหลวงพ่อซำปอกกงขึ้นกราบไหว้บูชา และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังทรงโปรดพระราชทานนามวัดให้ว่า อุภัยภาติการาม และองค์พระพุทธรูปว่า พระพุทธไตรรัตนายก เหมือนที่อยุธยาและธนบุรี นอกเหนือจากนี้คือเจิ้งเหอไม่เพียงแต่ถูกผูกเรื่องราวให้สัมพันธ์กับพระพุทธรูปหลวงพ่อโต หากแต่ยังปรากฏในประเทศต่างๆ ตามภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ให้ความเคารพสักการะซำปอกกงราวกับเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ เช่นศาลเจ้าซำปอกกงในเมืองมะละกาประเทศมาเลเซีย ที่ตั้งอยู่เชิงภูเขาซำปอกกง ถือเป็นสุสานของชาวจีนพ้นทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลก และที่ข้างตัวศาลยังมีบ่อนน้ำฮังลีโป ซึ่งมีตำนานที่มาเกี่ยวข้องกับการเดินเรือเจิ้งเหออย่างแยกไม่ออก และมีความสอดคล้องกับตำนานเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ที่อยู่ข้างพระวิหารวัดพนัญเชิงเป็นอย่างมาก หรือศาลเจ้าซำปอกกงในเมืองเซียมารังตอนกลางของเกาะชวา ประเทศอินโดนีเซีย ที่สร้างขึ้นอยู่หน้าถ้ำซ่านเป๋า เชื่อกันว่าเจิ้งเหอเคยมาเฝ้าพยาบาลวังจิงหง แม่ทัพเรือเอกของท่านที่นี่
ปรากฏการณ์การสร้างและเชื่อมโยงความหมาย ระหว่างตำนานชีวิตของแม่ทัพเดินเรือชาวจีนนามเจิ้งเหอ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป หรือในฐานะเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ ล้วนสะท้อนให้เห็นวิถีคิดของคนในสังคม ที่มีต่อบุคคล หรือความเชื่อต่อสิ่งนั้นๆ ซึ่งในที่นี้ก็คือเรื่องราวของชีวิตเจิ้งเหอนั่นเอง มีเรื่องเล่าว่าเกี่ยวกับศาลเจ้าสร้อยดอกหมากว่า พระเจ้ากรุงจีนมีบุตรบุญธรรมชื่อพระนางสร้อยดอกหมาก พระองค์โปรดเกล้าให้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสายน้ำผึ้งผู้ครองกรุงอโยธยา หลังจากพิธีอภิเษกพระเจ้าสายน้ำผึ้งได้เสด็จกลับมาเตรียมต้อนรับพระนางที่พระนครก่อน และไม่ได้รับพระนางขึ้นจากเรือด้วยพระองค์เอง กลายเป็นเหตุให้พระนางไม่พอพระทัยไม่ยอมขึ้นจากเรือ ขุนนางต้องกลับไปทูลให้ทรงทราบ พระองค์จึงกลับมาเชิญพระนางด้วยตนเอง และสัพยอกว่าหากไม่ไปก็จงอยู่ที่นี่ต่อไป พระนางเสียพระทัยกลั้นใจจนสิ้นพระชนม์ ณ ที่นั้น พระเจ้าสายน้ำผึ้งจึงโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระศพขึ้นมาพระราชทานเพลิงบนบก และสถาปนาบริเวณนั้นเป็นวัดพนัญเชิง เรื่องราวดังกล่าวถือเป็นตำนานที่สื่อให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างเมืองจีนกับกรุงอโยธยาได้เป็นอย่างดี แม้ตำนานและเรื่องราวชีวิตของเจิ้งเหอจะปราศจากซึ่งอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่ต่างไปจากเรื่องราวของเทพเจ้าทั้งหลาย แต่เจิ้งเหอก็มีชีวิตที่โดดเด่น และเต็มไปด้วยจุดแปรผันเกินกว่าชีวิตคนสามัญ นับจากเด็กชายในชนบทที่ถูกเกณฑ์เป็นเชลย กระทั่งมาใช้ชีวิตเป็นขันทีในราชสำนักจีน หากทว่าในความเป็นขันทีของเจิ้งเหอ ก็หาใช่มีร่างกายที่บอบบาง เฉกเช่นขันทีทั่วไป หากแต่มีร่างกายสมชายชาตรี และสมศักดิ์ศรีกับที่ได้รับบทเป็นแม่ทัพในการเดินเรือสมุทรในเวลาต่อมา นอกจากนี้ชีวิตของขันทีผู้นี้ยังมีจุดเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือการเปลี่ยนจากการนับถือศาสนาจากอิสลามมาเป็นศาสนาพุทธ โดยผ่านการบวชเรียนจากนักบวชชื่อดัง ซึ่งจะส่งผลต่อการเชื่อมโยงเรื่องราวของเขาให้เข้ากับพุทธศาสนา
จากตัวอย่างเรื่องราวชีวิตเพียงบางเสี้ยวของเจิ้งเหอ จึงเป็นสิ่งที่ชี้ชัดว่า แม้เขาจะเป็นปุถุชนคนธรรมดา หากทว่าก็มีบุคลิกลักษณะเฉพาะไม่เหมือนใคร ประกอบกับจุดเปลี่ยนผันในชีวิตช่วงต่างๆ ก็มีนัยยะสำคัญว่า เขาต้องเป็นผู้ที่เพียรพยายาม และมีความอดทนเป็นที่ตั้ง เพราะไม่เช่นนั้น คงจะผ่านจุดวิกฤตแห่งชีวิต จนก้าวสู่ตำแหน่งแม่ทัพเดินเรือผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้ ยิ่งเมื่อพิจารณาเข้ากับชีวิตในช่วงปลายของเจิ้งเหอที่เป็นปริศนา ก็ยิ่งทำให้ชีวิตของแม่ทัพเดินสมุทรผู้นี้มีความน่าฉงนและน่าสนใจยิ่งขึ้น แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยศตวรรษ แต่ชีวิตของเจิ้งเหอก็ยังเป็นที่กล่าวขวัญ ทั้งต่อชาวจีน ชาวโลก รวมทั้งคนไทย เพราะต่างก็ให้การยกย่องทั้งในฐานะแม่ทัพเดินเรือผู้ยิ่งใหญ่ เป็นนักผจญภัยผู้กล้า เป็นนักการค้าตัวยง และนักการทูตฝีมือฉมัง ยิ่งกว่านั้น เมื่อพิจารณาคุณสมบัติเรื่องชื่ออีกนามหนึ่งของเจิ้งเหอ ซึ่งก็คือซำปอกง จะพบว่ามีความหมายสอดคล้องกับหลักคำสอนทางพุทธศาสนา เรื่องพระรัตนตรัย ประกอบกับเจิ้งเหอได้เปลี่ยนมานับถือพุทธศาสนาดังที่กล่าวมา จึงทำให้มีการเชื่อมโยงเจิ้งเหอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธศาสนา อย่างพระพุทธรูปหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงเข้าไว้ โดยไม่ตะขิดตะขวงใจ ดังนั้นหลวงพ่อโตซำปอกกง จึงมีฐานะเป็นทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธศาสนา และวิญญาณบรรพบุรุษของชาวจีนโพ้นทะเล ที่เดินทางเข้าสู่สยามประเทศเมื่อหลายร้อยปีก่อน ซึ่งปรากฏการณ์เชื่อมโยงความหมายเช่นนี้ ก็มักเกิดขึ้นในดินแดนที่เจิ้งเหอเดินเรือผ่าน ไม่ว่าจะเป็นที่มะละกาหรือชวา อย่างไรก็ตามสำหรับชาวไทยเชื้อสายจีน รวมทั้งคนไทยแล้ว กลับดูจะเชื่อว่าหลวงพ่อโตซำปอกกงในความหมายที่ว่านี้ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยบันดาลให้ทำมาค้าขึ้น